เนื้อเรื่องของ Days Gone ก็จะเล่าถึงเหตุการณ์การล่มสลายของมนุษยชาติที่ต้องเอาชีวิตรอดหลังจากไวรัสกินคนที่ชื่อว่าฟิกเกอร์ได้ระบาดทั่วโลก ตัวเอกของเราชื่อว่าดีคอนเซนต์จอห์นสมาชิกกลุ่มขับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังหนีตายจากเหตุการณ์คนติดเชื้อไล่ล่าพวกเขาที่โทรอนโต ประเทศสหรัฐอเมริกา กับแฟนสาวที่ชื่อว่าซาร่าและเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าบูเซอร์ในระหว่างที่หนีกันอยู่นั้นซาร่าพยายามมาช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งแต่ก็ได้รับแผลจนทำให้เธอนั้นบาดเจ็บ ดีคอนได้พาซาร่ามาที่จุดจอดเฮลิคอปเตอร์ขององค์กรที่มีชื่อว่าเนโรซึ่งเป็นองค์กรที่อพยพช่วยเหลือผู้คนในเหตุการณ์นี้ ดีได้ขอให้เจ้าหน้าที่ที่ชื่อว่าโอไบรอันพาซาร่าไปรักษาอาการบาดเจ็บ โอไบรอันตัดสินใจจะพาซาร่าไปและบอกให้โอไบรอันดูแลเธอนะครับในขณะเดียวกันดิกนั้นขอที่จะช่วยเหลือบูเซอร์ต่อโดยตัวเขานั้นจะไปตามสมทบซาร่าที่ค่ายอพยพทีหลังโดยดิกได้มอบแหวนแต่งงานให้กับซาร่าก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะพาซาร่าและโอไบรอันหนีไปนะครับ หลังจากนั้นสองปีอารยธรรมของมนุษยชาติก็ล่มสลายลงนะครับผู้คนเริ่มติดเชื้อมากกว่าผู้รอดชีวิตทำให้เกิดการแบ่งกลุ่มผู้รอดชีวิตเพื่อแข่งแย่งทรัพยากรมากมายซึ่งเป็นเวลามาเกือบสองปีแล้วที่ดีคอนยังตามหาซาร่าไม่พบซึ่งเขาสันนิษฐานว่าซาร่าน่าจะเสียชีวิตไปแล้วเพราะว่าหลังจากที่เขาได้เดินทางไปที่แคมป์ที่คาดว่าซาร่าจะอยู่กลับกลายเป็นว่าเจอฝูงฟิกเกอร์ที่เข้าไปคุมพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ดีคอนกับบูเซอร์เลยไปตามจับลีออนแต่ว่าลีออนกลับขัดขืนก็เลยถูกยิงทำให้บูเซอร์กับดิกต้องแยกทางกันในขณะที่ดิกนั้นได้เจอกับบูเซอร์อีกครั้งหนึ่งเขาได้พบว่าตอนนี้บูเซอร์ได้ถูกพวกบูชาฟิกเกอร์ซึ่งเรียกตัวว่าเป็นลัทธิริปเปอร์บูเซอร์ถูกเผาแขนข้างซ้ายไปดีคอนได้เข้ามาช่วยเหลือบูเซอร์ได้ทันและพาเขามาหลบภัยดีคอนต้องไปตามหาอุปกรณ์ปฐมพยาบาลซึ่งจะมีเหล่าพวกกองโจรที่พยายามจะหาของอยู่เช่นกันดีคอนจัดการพวกมันและได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ของเขานั้นได้หายไปแล้วดีคอนจึงได้รู้ว่าแคมป์คูปแลนด์นั้นได้ขโมยมอเตอร์ไซค์ของเขาไปดีได้เข้าไปคุยกับคนที่ขโมยมอเตอร์ไซค์ของเขาไปเขาเข้าใจผิดว่าเป็นของที่ถูกทิ้งเอาไว้เลยขอโทษแล้วก็ขอให้ดิกนั้นไปตามหาสมบัติที่ลีออนได้ซ่อนเอาไว้จนกระทั่งได้พบดีคอนได้รับมอเตอร์ไซค์คืนแล้วก็ได้รับการปรับแต่งเพิ่มเติมด้วยนะครับต่อมาดีคอนได้เข้าไปสำรวจสถานวิจัยของเนโรแล้วก็ตามหาเครื่องปฐมพยาบาลให้กับการรักษาแขนของบูเซอร์ได้นะครับแต่บูเซอร์หลังจากที่ได้รับการรักษาแล้วอาการก็ไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับต่อมาดีคอนจะเดินทางมาที่ศูนย์วิทยุเพื่อเปิดคลื่นสื่อสารวิทยุกับบูเซอร์พร้อมกับมีการจัดการโจรที่ซุ่มอยู่ในนั้นด้วยแต่ดีคอนต้องประหลาดใจเมื่อพบกับกลุ่มชุดสูทที่ใส่ชุดป้องกันสารรั่วไหลและก็กองกำลังติดอาวุธสังกัดหน่วยเนโรนะครับดีคอนเลยสะกดรอยตามแล้วก็ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในสมาชิกของเนโรที่ตามสืบข้อมูลบางอย่างอยู่และเขาได้ยินชื่อของสมาชิกเนโรคนนี้ชื่อว่าโอไบรอันที่เป็นคนเดียวกับที่นั่งเฮลิคอปเตอร์มากับซาร่าและก็ยังคงรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ทำให้ดีคอนนั้นดีใจมากแล้วก็หวังว่าจะได้พบกับซาร่าอีกครั้งดีคอนเลยตั้งเป้าหมายว่าจะออกไปตามหาแคมป์ของเหล่าสมาชิกเนโรเพื่อสืบหาตัวโอไบรอันนะครับ จนกระทั่งได้พบกับโอไบรอันตัวจริงๆที่มีการพูดคุยกับดีคอนเรื่องของซาร่าที่หายตัวไปโอไบรอันบอกว่าเขาได้ช่วยชีวิตซาร่าอย่างสุดฝีมือแล้วนะครับแต่ยังไม่มั่นใจว่าซาร่าอยู่ที่ไหนนะครับจนกระทั่งโอไบรอันบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อหาดิกผ่านทางวิทยุในขณะเดียวกันการบาดเจ็บของบูเซอร์ก็เริ่มแย่ลงนะครับทำให้ดีคอนนั้นตัดสินใจพาบูเซอร์มุ่งหน้าไปสู่แคมป์อย่างลอสเลกนะครับหมอที่สามารถรักษาแผลให้กับบูเซอร์ได้นะครับแต่น่าเสียดายที่บูเซอร์นั้นได้ติดเชื้อทำให้หมอต้องตัดแขนของบูเซอร์ทิ้งและเปลี่ยนมือของเขาให้กลายเป็นมือเหล็กนะครับ ในขณะที่บูเซอร์นั้นพักฟื้นอยู่โอไบรอันก็ได้ติดต่อหาดีคอนในการทำภารกิจในการตามสืบหาว่าหน่วยองค์กรเนโรนั้นกำลังตามสำรวจอะไรอยู่ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยนในการตามสืบหาตัวซาร่าให้นะครับหลังจากนั้นดีคอนจะพบกับโอไบรอันอีกครั้งหนึ่งและมีเอกสารได้รายงานว่าซาร่านั้นรักษาอาการบาดเจ็บได้หายดีแล้วแต่ว่าเธอปฏิเสธที่จะอพยพเข้าไปในแคมป์และเธอก็หนีออกมาซึ่งสันนิษฐานว่าเธอน่าจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ ซึ่งดีคอนก็ทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับก็เลยย้อนเหตุการณ์ในอดีตว่าตัวเขานั้นต้องการจะแต่งงานกับซาร่าและดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเหมือนกับทำงานให้กับองค์กรรัฐบาลอยู่นะครับในช่วงเวลาต่อมาดีคอนจะได้พบกับเด็กสาวคนนึงชื่อว่าลิซ่านะครับที่กลัวแล้วก็อยู่ในบ้านรอความช่วยเหลือจากคุณแม่ดีคอนบอกว่าให้เธอเนี่ยออกไปจากที่บ้านหลังนี้นะครับดีคอนนั้นจะพาเธอมาส่งที่หมู่บ้านฮอตสปริงนะซึ่งดีคอนได้ช่วยเหลือแล้วก็กวาดล้างเหล่าพวกฟิกเกอร์ที่อยู่ในแถวแคมป์ฮอตสปริงทำให้ลิซ่าสามารถได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่หมู่บ้านฮอตสปริง เวลาต่อมาในแคมป์ลอสเลกนะครับจะเกิดเหตุการณ์กลุ่มริปเปอร์นั้นออกมาไล่ล่าฆ่าผู้คนในแคมป์ทำให้หัวหน้าแคมป์อย่างไอรอนไมค์กับสกิโซได้ขอให้ดีคอนกับสกิโซไปร่วมมือกันตามหาที่ซ่อนของพวก The Ripper นะทั้งสองคนกำลังตามสืบกันอยู่สกิโซหักหลังดีคอนแล้วก็ส่งตัวให้กับริปเปอร์ไปซึ่งดีคอนก็ฟื้นขึ้นมาและได้พบกับหัวหน้ากลุ่มริปเปอร์ที่ชื่อว่าคาร์ลอสนะครับดีคอนกำลังจะถูกทรมานด้วยเหล่ากลุ่มริปเปอร์นะครับแต่ว่าลิซ่าได้เข้ามาช่วยเหลือดีคอนนะครับในระหว่างที่ตัวเธอนั้นเนี่ยได้ถูกจับตัวมาแล้วก็ให้มาเป็นพวกลัทธิริปเปอร์นั่นเองทำให้ดีคอนได้พกอาวุธแล้วก็ไปถล่มจัดการแคมป์ของริปเปอร์แล้วก็ช่วยเหลือซ่าแล้วก็ผู้รอดชีวิตออกมาได้นะครับก่อนที่ดีคอนนั้นจะกลับไปที่หมู่บ้านโรสเลกที่พวกริปเปอร์ได้บุกเข้ามาถล่มแล้วก็ได้บอกว่าจะขอสงบศึกกับไอรอนไมค์นะครับ ดีคอนได้เข้าไปจับตัวสกิโซและให้เขาเปิดเผยความจริงว่าเขานั้นทรยศกับแคมป์ลอสเลกแล้วก็จะขายดีคอนกับบูเซอร์ให้กับริปเปอร์เพื่อต้องการที่จะให้สงบศึกการทำสงครามกันนะครับต่อมาไอรอนไมค์ปฏิเสธแล้วก็ไล่พวกมันออกไปครับแล้วจนกระทั่งสกิโซก็ถูกขับไล่ออกจากลอสเลกเช่นกัน ต่อมาดีคอนแล้วก็บูเซอร์นั้นได้เข้าไปวางแผนที่จะเข้าไปถล่มจัดการเจ้าพวกริปเปอร์แล้วก็สังหารคาร์ลอสและรวมไปถึงกลุ่มริปเปอร์ได้สำเร็จนะครับ โอไบรอันได้ติดต่อหาดีคอนว่าซาร่านั้นน่าจะอยู่ที่กองกำลังของเมลิเทียนะครับซึ่งเป็นกองกำลังที่แยกออกมาจากเมืองอื่นๆนะครับแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายครับโอไบรอันเตือนกับดีคอนว่าพวกเนโรนั้นได้พบว่าเหล่าฟิกเกอร์นั้นตอนนี้มันสามารถเริ่มมีวิวัฒนาการเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับหมายความว่าระยะเวลาในการเพิ่มจำนวนของพวกฟิกเกอร์นั้นจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในเวลาต่อมาดีคอนได้เข้าไปช่วยเหลือกองทัพมาลิเทียจนได้เข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของผู้นำกลุ่มของผู้การกาเลตนะครับทำให้เขาได้รู้ว่าตัวเขานั้นได้รับการเข้าร่วมเป็นกลุ่มมาลิเทียและก็ในกลุ่มนี้มีความบ้าบิ่นแล้วก็จะเข่นฆ่าทุกคนเพื่อแย่งทรัพยากรอย่างไร้ความเมตตา จนกระทั่งเขาได้มาที่สถานพยาบาลของแคมป์มาลิเทียแล้วก็ได้พบกับซาร่าแฟนสาวของเขาที่รอดชีวิตและยังคงทำงานให้กับมาลิเทียในการสร้างอาวุธชีวภาพเพื่อทำลายพวกฟิกเกอร์นะครับ ดีคอนกับซาร่าเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ปกปิดเรื่องความรักของเขาทั้งสองคนไว้และทำเป็นไม่รู้จักกันและพวกเขาทั้งสองคนต้องหาวิธีในการสร้างอาวุธชีวภาพเพื่อทำลายเหล่าฟิกเกอร์นี้ให้ได้ในเวลาต่อมาซาร่าจะชวนดีคอนนั้นเข้าไปตามหาข้อมูลที่ศูนย์วิจัยของรัฐบาลที่ซาร่าได้เคยทำงานอยู่เพื่อนำ ดี เอ็น เอ มาวิจัยเชื้อไวรัสต่อซึ่งแท้จริงแล้วคือซาร่าเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเชื้อไวรัสฟิกเกอร์ตัวนี้และพัฒนาต่อมาซึ่งเธอไม่ทราบว่าสาเหตุที่มันรั่วไหลนั้นเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ ในระหว่างทางที่ดีคอนและก็ซาร่ากำลังกลับมาที่แลบนั้นเนี่ยเธอก็ได้บอกว่าเธอกำลังวิจัยอาวุธชีวภาพที่ทำลายฟิกเกอร์ก็จริงแต่ว่าแท้จริงแล้วเธอพยายามที่จะสร้างวิธีการรักษาพวกฟิกเกอร์ให้กลับเป็นมนุษย์ต่างหาก ดีคอนกับซาร่าก็กลับมาที่ห้องวิจัยและดูเหมือนว่าวิธีการรักษาของซาร่าจะไม่ได้ผลนะครับ แต่ว่าผู้การกาเรตนั้นได้หวาดระแวงทั้งสองคนหลังจากที่สกิโซได้สั่งให้ซาร่านั้นได้ถูกควบคุมภายใต้การดูแลของผู้การกาเลตดีคอนพยายามจะดึงตัวซาร่าออกมาแต่ก็ถูกขัดขวางโดยสกิโซที่ได้เปิดเผยความลับเรื่องของซาร่ากับดีคอนว่าเป็นแฟนกัน ทำให้ผู้การกาเลตออกคำสั่งให้ดีคอนนั้นถูกส่งไปที่ลานประหารโดยการปล่อยให้ฝูงฟิกเกอร์นั้นกัดกินเขา แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ดีคอนได้เคยช่วยชีวิตเขาไว้นั้นเขาได้เห็นความดีของดีคอนก็เลยปล่อยตัวไปก่อนที่ดีคอนจะกลับมาที่แคมป์ลอสเลกซึ่งก็ได้พบว่าพวกกองกำลังติดอาวุธอย่างมาลิเทียได้เข้ามาทำลายแคมป์จนเสียหายแล้วก็มีผู้คนล้มตายมากมายรวมไปถึงหัวหน้าแคมป์อย่างไอรอนไมค์ก็บาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทำให้บูสเซอร์และดีคอนนั้นปลุกระดมแคมป์ลอสเลกคูปเลนแคมป์แล้วก็ฮอสปริงร่วมมือกันในการต่อสู้ทำลายกองกำลังมาลิเทียให้สิ้นซากบูเซอร์ได้เตรียมรถติดระเบิดพุ่งเข้าชนป้อมปราการหลักหลังจากที่เกิดระเบิดขึ้นดีคอนก็ได้เข้าไปเผชิญหน้ากับสกิโซพร้อมกับกองกำลังชุดสุดท้ายของกลุ่มมาลิเทียดีคอนได้จัดการสังหารคนทั้งหมดรวมไปถึงสกิโซด้วยดีคอนได้เข้ามาเผชิญหน้ากับผู้การกาเลตและเขาได้จับตัวประกันแล้วก็ซาร่าเอาไว้ดีคอนได้เข้ามาพูดคุยกับผู้การก่อนที่ซาร่าจะพยายามส่งสัญญาณว่าอย่ากินน้ำชานะครับเพราะว่าเพราะว่าเธอได้วางยาพิษเอาไว้ในชาแก้วนั้นทำให้ดีคอนนั้นขัดขืนหลังจากที่ต่อสู้กันผู้การจะเสียอาการและก็เสียชีวิตหลังจากที่กิน น้ำชานั้นไปนะครับทำให้ดีคอนนั้นขัดขืนต่อสู้กับผู้การก่อนที่ผู้การจะติดพิษและก็เสียชีวิตไปนะครับ หลังจากนั้นดีคอนก็สามารถล้มกองกำลังมาลีเทียได้สำเร็จนะครับหลังจากนั้นดีคอนก็จะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ของแคมป์ลอสเลกนะครับและเขาได้ใช้ชีวิตกับซาร่ากับบูเซอร์และก็เพื่อนของเขาด้วยนะครับรวมไปถึงเขายังได้พบกับลิซ่าเด็กที่เขาได้ช่วยชีวิตเอาไว้ซึ่งเธอนั้นเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็ได้บอกว่าเธอมีแว่นกรองแสงจะมาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น OPHTUS Zero แว่นกรองแสงสีฟ้าจากทีวีหรือคอมพิวเตอร์แว่นถนอมสายตาและใช้งานกับจอได้นานขึ้นน้ำหนักเบาใส่สบายและทนทานตกไม่แตกด้วยนะครับสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ออปตัส และอย่าลืมใช้โค้ด AUAWESOME ได้ส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับ และในช่วงท้ายเครดิตนะครับตอนจบของเกม Days Gone นั้นโอไบรอันจะติดต่อหาดิกอีกครั้งหนึ่งซึ่งการติดต่อครั้งนี้เป็นการติดต่อครั้งสุดท้ายของเขาและเขาได้เตือนว่าดิกระวังพวกเนโรให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้สร้างอาวุธชีวภาพที่เป็นฟิกเกอร์กลายพันธุ์ได้สมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองซึ่งนั่นก็คือโอไบรอันเองที่ถอดหน้ากากออกมาแล้วก็ได้เห็นว่าตัวเขานั้นเนี่ยได้ผสมร่างกับฟิกเกอร์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองนะครับโอไบรอันได้เตือนว่าให้ระวังพวกเนโรเอาไว้นะครับเพราะว่ามันจะมาพร้อมกับไม่มีอะไรที่สามารถหยุดมันได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นการปูเนื้อเรื่องสู่ภาคต่อไปของเกม Days Gone นั่นเองนะครับโอเคครับผมนี่ก็เป็นเนื้อหาการสรุปคร่าวๆของเกม Days Gone ครับผมผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยครับยังก็ฝากกดติดตามที่ YouTube Channel ของเราผมกูติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ